ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล
พระภูมิจักรีสวัสดิ์พิพัฒน์ชัย นำชาติไทยเกรียงไกรสืบไพศาล คลายทุกเข็นร้อนกลับเย็นเป็นสุขสราน พระภูบาลเปี่ยมการุณวิบูลย์อนันต์ เทิดราชาพระเกียรติยิ่งยง วงจักรี ปกเกสีทั่วทาตรีไทยสุขสันต์ ทรงสืบสารงานพัฒนาแห่งราชัน ธำรงมั่นในราชธรรมนำประชา วอนเทพไทยทุกแหล่งล่าประทานพร สโมสรเฉลิมพระชนมพรรษา จตุรพิธพร สถิตกษัตรา น้อมวันทาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์ดรสุกัญญาบุรณเดชาชัย คณบดีคณะนิเทศศาสตร์ พร้อมด้วยเหล่าคณาจารย์ นักศึกษาและเจ้าหน้าที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้าไกล พระทรงเป็น